สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายถึง กฎหมายนะครับที่เราจะสามารถมาใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะทำงานเรื่องของภาครัฐในเรื่องของข้อมูลเรื่องของการบูรณาการการแลกเปลี่ยนการเชื่อมโยงข้อมูลภาครัฐนะครับ ก็เป็นปัญหาของหลายคนที่เป็นบุคลากรภาครัฐที่ว่าติดขัดนะครับไม่แน่ใจขาดความมั่นใจว่าทำได้หรือไม่ให้แชร์ข้อมูลได้หรือไม่เปิดข้อมูลได้หรือไม่เชื่อมโยงข้อมูลได้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายตัวผมเองเนี่ยก็ background เป็น Information Sciences นะครับก็ทำงานอยู่ในวงการภาครัฐแล้วก็เรื่องของ Data นะครับมา ยี่สิบ ปีนะครับก็ได้พบเห็นประสบการณ์ต่างๆแล้วก็พบว่าข้อจำกัดใหญ่สำคัญของเราก็คือกฎหมายนะครับก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ ก็พร้อมแล้วก็ขออนุญาตนะครับ บรรยายเลยนะครับผมขอย้ายหน้าผมเองนะครับไปยังจุดที่เหมาะสมนะครับ ก็ เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นหัวข้อหลักๆนะครับ ก็กฎหมายหลักๆนะครับที่เราจะคุยกันเดี๋ยวผมจะยกกฎหมายประมาณ สามสี่ ฉบับนะครับก็ มาให้พวกเราได้เข้าใจทำความเข้าใจและเห็นว่าน่ะจะสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานได้อย่างไรนะครับ PDPA นะครับก็คือข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับจะถูกนำมาใช้เรื่องของบูรณาการข้อมูลภาครัฐ ได้ยังไงนะครับเน้นๆเจาะที่ประเด็นนี้เลยมาตราไหนเอามาใช้ได้มีความหมายอย่างไรใช้เหมาะสมอย่างไรนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สามหัวข้อใหญ่ที่สามก็คือเรื่องของ practice นะครับเคสที่เป็นการเชิงปฏิบัติเนี่ยนะครับเอาเอาความจริงที่เกิดขึ้นนะครับมานั่งคุยมานั่งถกให้ฟังนะครับ การมีคนทำหนังสือมาขอข้อมูลเราเนี่ยทำอย่างไรดีนะครับแชร์ข้อมูลยังไงให้คล่องตัวรวดเร็วไม่เป็นภาระนะครับนอกจากใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือแล้วเนี่ยยังมีการพูดถึงเทคนิควิธีการนะครับว่าจะ นำระเบียบนำข้อกำหนดต่างๆมาช่วยได้อย่างไงแล้วก็สุดท้ายข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะเตรียมอย่างไรทำอย่างไรให้เปิด ได้นะเปิดเป็น Open Data ได้นะครับก็จะมีทิ้งท้ายด้วยหัวข้อนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับมาดูกัน กฎหมายหลักๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการบูรณาการข้อมูลนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงสี่กฎหมายนะครับสี่กฎหมายนะครับก็คือการบริหารงาน และให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัลนะครับอันนี้เขาเรียกพรบสั้นๆนี้ชื่อย่อ ดี จี พรบ ดี ด็อก G Good ดี จี นะครับคือบริหารงานกับให้บริการภาครัฐนะครับบริการกับประชาชนนะครับทำสองอย่างนะคือส่งเสริมเรื่องการบริหารงานและ การให้บริการนะครับอันที่สองคือพระราชบัญญัติบัตรประชาชนนะครับพระราชบัญญัติประชาชนอันนี้ของทะเบียนราษฎร์นะครับของกรมการปกครองนะครับว่าแม้แต่ข้อมูลที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะแชร์แบ่งปันเชื่อมโยงกันระหว่างภาครัฐได้นะครับท่านรู้หรือไม่นะครับ ตัวที่สามคือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ผมก็จะคัดเลือกมาตราที่ต่างๆที่เหมาะสมนะครับ มาบรรยายแล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือได้อย่างไร แล้วก็สุดท้ายพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการปี สี่สิบ นะครับ ก็จะคัดมาให้เห็นว่าเขาส่งเสริมการบูรณาการอย่างไร ถึงแม้จะ สี่สิบ คือ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วปีนี้ปี หกสิบสี่ นะครับ ก็ยังมีประโยชน์ไม่ไม่ล้าสมัยนะครับ ยังการใช้งานได้อยู่นะครับ อันแรกก่อนพรบ ดี จี นะครับ หรือบริหารงานให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัลเนี่ย มาตราสี่เขาก็บอกเลยว่าทำไปทำไมนะครับ คือพรบนี้ออกมาแล้วก็มีผลครอบคลุมหน่วยงานรัฐทั้งหมดนะครับ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเลยนะครับ ท้องถิ่นต่างๆนะครับ ครอบคลุมทั้งหมด ให้ทำอะไรนะครับ ให้ภาครัฐต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นดิจิทัลให้ได้ transform ตัวเองให้ได้นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพเห็นไหมครับ ทำไปทำไมนะครับ ธรรมาภิบาลนะครับ นะครับ ธรรมาภิบาลมุ่งหมายให้เกิดประสิทธิภาพเห็นไหมครับ และอำนวยความสะดวก สองอย่างนะ เกิดประสิทธิภาพของการทำงานภาครัฐ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้บริการเข้าถึงประชาชน แล้วก็เปิดเผยข้อมูลภาครัฐต่อสาธารณะคือ Open Data นะครับ สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหน้าผมสักนิดหนึ่งอ่าโอเค จะได้ไม่ปิดบังสไลด์นะครับ การบริหารงานภาครัฐนะครับ ทีนี้วงเล็บสี่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เห็นไหมครับ เขาเน้นอีกครั้งเมื่อกี้มาตราสี่นะฮะ วงเล็บสี่ของมาตราสี่นะครับ ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาธารณะนะครับ ที่หน่วยงานรัฐจัดทำและครอบครองอยู่นะ ในรูปแบบดิจิทัลด้วยนะครับ ให้ช่องประชาชนเข้าถึงได้สะดวกมีส่วนร่วมในการดำเนินงานนะครับ สามารถนำข้อมูลข้อมูลไปพัฒนาบริการและนวัตกรรมเลยนะฮะ ก็คือแปลว่าต้องเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างมีความละเอียดลงลึกนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลเชิงสรุปเชิงสถิติเท่านั้นนะครับ เพื่อให้ทำประโยชน์ต่อได้นะ ไปพัฒนาบริการและนวัตกรรมดิจิทัลได้นะครับ ท่านรู้หรือเปล่าว่านะครับ มาตรา สิบสอง เนี่ยของพรบ ดี จี เนี่ยยังบอกอีกนะครับ นะฮะส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเห็นไหมครับที่ไฮไลท์นะครับ แลกเปลี่ยนกับหน่วยงานของรัฐแห่งอื่น และนำไปประมวลผลได้นะครับ เพราะฉะนั้น Data เนี่ยหน่วยงานไหนอ้างว่ายังไม่มีกฎหมายรองรับนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ พรบ ดี จี มาตรา สิบสอง วงเล็บหนึ่ง บอกชัดว่าต้องมีการแลกเปลี่ยนเชื่อมโยงนะครับ มาตรา สิบ นะครับ ให้สพร สพร คือ ดี จี เอ นะครับ คือหน่วยงานที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ มีหน้าที่สนับสนุนเชื่อมโยงบริการดิจิทัลของหน่วยงานต่างๆนะครับ มาตรา สิบสอง วงเล็บเจ็ด นะครับ กรณีที่จะเราหน่วยงานหนึ่ง หน่วยงานที่กไก่นะครับ ต้องการจะทำระบบดิจิทัล แล้วต้องมีการใช้ Data ต้องใช้ Data นะครับ แต่พบว่ามีอีกหน่วยงานหนึ่ง มีข้อมูลนั้นอยู่แล้วนะครับ จะทั้งหมดหรือบางส่วนก็ตามเนี่ยนะครับ พรบนี้บอกว่าหน่วยงานกไก่อันแรกเนี่ยนะครับ จะต้องไปขอข้อมูลมา ไปเชื่อมโยง Data มานะครับ ไปเชื่อมโยง Data มาใช้งานนะครับ ห้ามจับทำซ้ำซ้อนไม่ต้องทำใหม่หมด เอาส่วนที่มีอยู่แล้วมาตั้งต้นและทำต่อต่อยอดนะครับ เชื่อมโยงกันนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ เพื่อลดนะครับค่าใช้จ่ายนะครับคำถามต่อไปในธรรมาภิบาลในพระราชบัญญัติ ดี จี ที่พูดเนี่ยผมพูดเมื่อกี้นะครับก็จะมีเรื่องของหัวใจสำคัญคือธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐนะครับธรรมาภิบาล governance ครับเหมือนเหมือนเป็นการความโปร่งใสแต่ความจริงคือเรื่องของ Data คือ Data จะโปร่งใสได้ก็จะต้องมีคุณภาพมีความถูกต้องเชื่อถือได้ทันสมัยนะครับนี่คือคำว่าธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ นะครับเขาเน้นให้ Data ภาครัฐมีประสิทธิภาพมีความถูกต้องเชื่อถือได้โปร่งใสมีความ up to date นะครับแล้วทำไปเพื่ออะไรให้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันดีไปเพื่ออะไรนะครับคำตอบก็คืออยู่ในมาตราสิบสองเนี่ยเขาบอกว่านะฮะ จุดประสงค์นะเราจะได้เข้าใจว่าพรบนี้ร่างขึ้นมาทำไมเขียนขึ้นมาทำไมนะครับ ก็บริหารงานภาครัฐสองอย่างบริหารงานภาครัฐแล้วก็ให้บริการภาครัฐบริหารเราเป็นงานหลังบ้านนะครับ manage นะครับให้บริการภาครัฐก็คือบริการประชาชนนะครับอำนวยความสะดวกส่งเสริมให้เกิด Open Data นะครับพูดย้ำอีกทีแล้วก็เกิดบูรณาการร่วมกันก็คือแลกเปลี่ยนนะครับ Data Exchange ระหว่างกันนะครับไม่ให้เกิดการทำงานซ้ำซ้อนนะครับมาตราสิบสามก็บอกให้หน่วยงานรัฐจัดให้มีการเชื่อมโยงคุณต้องจัดให้มีการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลดิจิทัล นะครับตามที่หน่วยงานรัฐแห่งอื่นร้องขอนะครับถ้ามีหน่วยงานรัฐอื่นร้องขอหน่วยงานกไก่ที่มี Data อยู่แล้วคุณจะต้องจัด นะครับให้มีการเชื่อมโยงนะครับมิอาจปฏิเสธได้นะครับมิอาจปฏิเสธได้นะครับ มีนะครับมาตราสิบหกซึ่งพูดถึงเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นด้วยนะครับสามารถนำมาวิเคราะห์ประมวลผลก็ได้นะครับคือเขียนว่าหากหน่วยงานรัฐประสงค์ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลดังกล่าวนะครับคือที่จะต้องใช้ จะใช้ข้อมูลนั้นใช่ไหมครับข้อมูลส่วนบุคคลที่มีอยู่แล้วที่กไก่หน่วยงานกไก่มีแล้วจะใช้อันนั้นจำเป็นต้องใช้เพื่อภารกิจของตนสามารถขอใช้ได้นะหน่วยงานนั้นสามารถเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนบุคคลนั้นได้เลยนะครับพรบนี้ค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับก็คือรองรับเรื่องของ personal information นะครับมาตราสิบเจ็ดก็บอกอีกนะครับว่าต้อง open data นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีไม่กี่เรื่องนะนะครับที่เน้นย้ำเชื่อมโยงแชร์กันไม่ซ้ำซ้อนลดเพิ่มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ open data นะครับพรบอื่นนะครับบัตรประจำตัวประชาชนเรามีข้อมูลใช่ไหมครับอยู่บนบัตรข้อมูลเต็มไปหมดเลยนะข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็แชร์ได้นะครับในที่นี้นะครับเขียนไว้ในมาตราเจ็ดนะครับมาตราเจ็ดนะครับ บนบัตรเราเนี่ยมีชิปนะครับมีชิปฝังอยู่แล้วก็มีข้อมูลเก็บอยู่ในชิปนะครับข้อมูลที่อยู่ในชิปสามารถนะครับที่จะเปิดเผยต่อหน่วยงานภาครัฐได้เท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ของภาครัฐนะครับเขียนไว้ชัดเจนในมาตราเจ็ดนะครับเข้าถึงระหว่างหน่วยงานรัฐได้ย้ำอีกทีในมาตราสิบสองนะครับย้ำอีกทีนะครับโดยปกติจะไม่ให้เข้าถึงนะครับแต่มีข้อยกเว้นสำคัญที่บอกให้หน่วยงานรัฐนั้นสามารถเข้าถึงข้อมูลระหว่างกันได้เพื่อปฏิบัติหน้าที่ของตนนะครับ กรมการปกครองก็มีการออกประกาศมาอีกนะแม้แต่เอกชนเองนะครับแม้แต่เอกชนก็สามารถที่จะใช้และเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่อยู่บนบัตรได้นะครับที่อยู่ในชิปได้นะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้หากต้องการสามารถติดต่อประสานเข้าไปได้นะครับ นี่ก็ย้ำนะครับพรบทะเบียนราษฎรนะครับ อีกพรบหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็ทะเบียนราษฎรทะเบียนราษฎรนี่คือพวกประวัติต่างๆนะครับ ชื่อที่อยู่นะครับบ้านเลขที่นะครับ สถานะต่างๆของคนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะบัตรประชาชนก็คือทะเบียนบ้านนั่นแหละเป็นหลักนะครับ สามารถเข้าถึงได้ด้วยนะครับ สามารถเข้าถึงได้ตามเงื่อนไขดังนี้นะครับ ปกติเขาจะไม่ให้เข้าถึงถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของ แต่เข้าถึงได้คือเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ของของรัฐนะครับ บริการภาครัฐการรักษาความสงบเรียบร้อย หรือศึกษาวิจัยเพื่อประโยชน์แก่การสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีผู้ที่ต้องการทำวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ต้องการข้อมูลทะเบียนราษฎรที่อัปเดตที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนะครับ ก็สามารถขอไปได้นะครับ โอเค เราคุยมาพรบ ดี จี นะครับ จะเห็นว่าส่งเสริมอย่างเต็มที่นะครับ พรบใหญ่ พรบหลักนะครับ แล้วก็ยังมีพรบบัตรประชาชนนะครับ ที่ ส่งเสริมเช่นเดียวกันนะครับ ส่งเสริมไปในทิศทางเดียวกัน PDPA ล่ะ พรบที่พูดถึงเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงเนี่ยนะครับ มีคำถาม Top Hit Top Hit นะครับ เอฟ เอ คิว เยอะแยะเลยนะครับ เอฟ เอ คิว เยอะแยะเลยนะครับ ที่บอกถึงถามถึงนะครับ ถามถึงเรื่องของการขอข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ จากหน่วยงานอื่น หมายความว่าหน่วยงาน A กอไก่นะครับ มี Data ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะครับ B จะมาขอจาก A เลยได้หรือไม่นะครับ รัฐหน่วยงานรัฐ B จะมาขอจากหน่วยงานรัฐ A เลยได้หรือไม่ ต้องไปเอาเก็บข้อมูลตรงมาจาก Data Subject หรือเจ้าของข้อมูลหรือไม่ ซ้ำซ้อนหรือไม่ ต้องทำใหม่ลงทุนใหม่ คำตอบคือไม่ต้อง นะครับ ไม่ต้องนะครับ มาตรา ยี่สิบห้า ใน PDPA บอกแล้วนะครับ ปกติจะต้องให้เก็บโดยตรงจากเจ้าตัวนะครับ แต่ว่าเว้นแต่ก็คือมีข้อยกเว้นให้สองวงเล็บ เห็นไหมครับ ภาครัฐเองเนี่ยส่วนใหญ่สามารถใช้วงเล็บสองเป็นข้อยกเว้นได้นะครับ ก็คือนะฮะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้รับยกเว้นถ้าท่านใช้ฐานกฎหมาย ถ้าหน่วยงานรัฐ B ต้องใช้ฐานกฎหมายที่ไม่ต้องขอความยินยอมนะครับ มีสองแบบนะครับ คือการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องมีความยินยอม และที่ไม่ต้องมีความยินยอม น่าสนใจไหมฮะเออมีบางเคสที่ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมจากบุคคลได้นะครับ ถ้าท่านใช้ฐานกฎหมายนั้นที่ไม่ต้องขอความยินยอม ท่านสามารถไปเอาข้อมูลจากหน่วยงานมาได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องเก็บตรงมาอีกนะครับ ยังไงล่ะที่ว่าไม่ต้องขอความยินยอมนะครับ มาตรา ยี่สิบสี่ นะฮะ มาตรา ยี่สิบสี่ บอกไว้ว่านะฮะ มีถึง หก เคสที่ไม่ต้องขอความยินยอมท่านอ่านดีๆนะครับ ห้ามไม่ให้เก็บข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมครับ โดยไม่รับความยินยอมเว้นแต่นะครับ ก็คือเว้นแต่กรณีดังนี้เนี่ยให้เก็บได้นะครับนะครับ โดยไม่ต้องการขอความยินยอมก็ได้นะครับ แต่โดยปกติเขาเขียนไว้เห็นไหมครับ ห้ามเก็บโดยที่ไม่รับความยินยอมเว้นแต่นะครับ คือเคสข้างล่าง หก เคสสามารถเอาข้อมูลมาได้โดยไม่ต้องมีความยินยอมนะครับ ภาครัฐใช้บ่อยนะครับ น่าจะเป็นวงเล็บ สี่ นะครับ คือการจำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ เพราะภาครัฐเป็น public service นะครับ ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้อำนาจรัฐเห็นไหมครับ หรือผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมาย หรือปฏิบัติตามกฎหมายของผู้ควบคุมส่วนบุคคล ผู้ควบคุมส่วนบุคคลในที่นี้ก็คือภาครัฐ ปฏิบัติตามกฎหมายเขาเขาต้องเก็บภาษีสรรพากรต้องจัดเก็บภาษีอย่างนี้เป็นต้น ตรวจคนเข้าเมืองจะต้องตรวจดูแลคนเข้าเมืองก็จำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลส่วนบุคคล และสามารถเก็บจาก third party ได้ด้วยนะครับ เหมือนที่อ้างอ้างเมื่อสักครู่นะครับ ยี่สิบหก นะฮะ เป็น sensitive information คือข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความอ่อนไหว ปกติก็จะต้องขอความยินยอมโดยชัดแจ้งนั่นแหละ แต่ก็มีข้อยกเว้นให้อีกเห็นไหมครับ ถ้าท่านเป็นหน่วยงานรัฐนะครับ หรือแม้แต่เอกชนนะครับ ในเคสนี้เราพูดถึงรัฐก่อนนะครับ ก็คือว่าเนี่ยถ้ามีวงเล็บนะฮะเขาวงเล็บ ยกเว้นไว้ให้นะครับ เว้นแต่ในเคสดังนี้คือระงับอันตรายชีวิตทรัพย์สินนะครับดำเนินโดยชอบด้วยกฎหมายที่คุ้มครองของมูลนิธิสมาคมต่างๆนะครับ ของรัฐเนี่ยนะครับนี่นะครับจำเป็นเพื่อเรียกร้องสิทธิตามกฎหมายนะครับ ก็คือพวกกรณีฟ้องร้องต่างๆ ตามสิทธิ์ที่มีโดนเขาโกง โดนฉ้อโกงต่างๆ เรามีสิทธิ์ที่ไปสืบสวนคดีนะครับ สามารถที่จะขอข้อมูลได้นะครับ ความจำเป็นในการปฏิบัติตามกฎหมายเวชศาสตร์ป้องกันอันนี้คือพูดง่ายๆคือให้บริการทางสาธารณสุขนะครับ หมอให้บริการรักษาโรคดูแลผู้ป่วย สามารถเข้าถึงได้โดยไม่ต้องขอความยินยอมนะครับ ประโยชน์ด้านสาธารณสุขเนี่ยโรคระบาดเข้ามาในราชอาณาจักรโควิดโควิดนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยไล่เลยนะครับ ท่านสามารถหน่วยงานที่มีความละความหน้าที่รับผิดชอบเรื่องป้องกันโรคระบาด สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ต้องขอมีการยินยอมนะครับ การคุ้มครองแรงงานประกันสังคม ศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีข้อยกเว้นประโยชน์สาธารณะที่สำคัญยกเว้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ยกเว้นเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ เมื่อกี้มาตรา ยี่สิบห้า นะ B จะไปขอจาก A นะครับ ทางอ้อมมาคือไม่ขอตรงทำได้นะครับทีนี้ว่าถ้าขอมาแล้วเนี่ยก็จะต้องมี การแจ้งนะครับ ปกติจะต้องแจ้งเจ้าตัวคือไม่ได้เก็บรวบรวมใหม่ แค่แจ้งเจ้าตัวเฉยๆนะครับ ทีนี้จะไม่แจ้งก็ยังได้นะครับ ไม่แจ้งก็ยังได้นะครับ ใน สี่ กรณีนะครับ หนึ่ง Data Subject ทราบอยู่แล้ว ทราบอยู่แล้วหมายถึงว่าก็ทราบอยู่แล้ว หรือคาดหมายได้โดยสามัญสำนึกนะครับ อันนี้ผมตีความเพิ่มเติมให้ อาจจะยังไม่ทราบ แต่พอรู้ว่ามีการ แต่พอรู้ขึ้นมาปุ๊บก็คิดได้โดยสามัญสำนึกคิดได้เองว่าสามารถที่จะเอาข้อมูลไปได้นะครับ สามารถที่จะเอาข้อมูลไปได้นะครับ มีข้อมูลอะไรบ้างที่เขาจะต้องใช้นะครับ สามารถที่จะรู้ได้เองนะครับ โดยสามัญสำนึก ไม่สามารถหรือว่าไม่สามารถนะครับ กรณีที่สอง ไม่สามารถแจ้งหรือถ้าแจ้งก็จะทำให้ทำงานไม่ได้นะครับ เช่นหาตัว Data Subject ไม่เจอนะครับ จะทำวิจัยข้อมูลเก็บมาแล้ว สิบ ปีนะครับ ไม่รู้ติดต่อยังไงนะครับ ก็เป็นข้อยกเว้นได้ว่าไม่ต้องแจ้ง หรือทำงานวิจัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ วิเคราะห์สถิติ จะทำไม่ได้ถ้าเราไปแจ้งเขานะครับ หรือไม่สามารถเจอตัวได้ หรือจำเป็นเร่งด่วนนะครับ เคสที่สาม จำเป็นเร่งด่วน แล้วก็ หรือเคสสุดท้ายกรณียกเว้นที่ไม่ต้องแจ้งนะครับ เจ้าตัวได้ข้อมูลมาตามอำนาจหน้าที่หรือวิชาชีพคือผมนะครับ เป็นทนายเป็นศาลเป็นตำรวจนะครับ ได้ข้อมูลมาตามหน้าที่ถูกไหมฮะผมทำหน้าที่เก็บข้อมูลสืบสวนสอบสวนนะครับทำได้โดยที่ไม่ต้องไปแจ้งเจ้าตัวนะครับ นะครับ อันนี้ก็แค่ยืนยันนี่ copy กฎหมายมายืนยันสิ่งที่พูดเมื่อกี้นะครับ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ ว่าผมนะครับเป็นเจ้าพนักงานนะครับ ดูแลทำหน้าที่ตามพรบนะครับ เป็น Data Controller ผู้ควบคุมข้อมูลนะครับ เป็น Data Protection Officer หรือ Processor ก็ตามเนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยสามารถที่จะ เปิดเผยให้กับคนอื่นได้หรือไม่ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าท่านจะเปิดเผยต่อให้คนอื่นไม่ได้มาตรา แปดสิบ แปดสิบ นะครับ บอกว่ายกเว้นให้ได้นะครับ ท่านไม่ต้องรับโทษนะครับ ปกติจะทำไม่ได้นะครับ มีโทษจำคุกและปรับ แต่ถ้าท่านทำตามหน้าที่ทำได้ เปิดเผยเพื่อประโยชน์แก่การสอบสวนพิจารณาคดีได้ เปิดเผยแก่หน่วยงานของรัฐในประเทศหรือต่างประเทศที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายได้ นะครับ ได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวก็เปิดเผยได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถ้าท่านตามวงเล็บหนึ่งและสามนะครับ เป็นส่วนเป็นหลักนะครับ ก็คือพระเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยท่านสามารถเปิดเผยให้บุคคลอื่นได้นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลที่ทำมาก่อนพรบ พี ดี พี เอ เนี่ยมีผลบังคับเนี่ยนะครับ ยังทำเก็บใช้งานและเก็บและใช้งานต่อไปได้หรือไม่คำตอบคือได้นะครับ ได้นะครับตามมาตรา เก้าสิบห้า นะครับ แต่ก็ต้องกำหนดวิธียกเลิกถ้าคุณใช้ฐานที่เป็นความยินยอมนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นนะครับ นี่เขาเขียนไว้เฉพาะกรณีที่คุณใช้ฐานความยินยอมตั้งแต่แรกนะครับกำหนดความยกเลิกความยินยอม ต้องกำหนดวิธียกเลิกความยินยอมให้ไว้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ Data Subject หรือเจ้าตัวนะครับ ทราบและยกเลิกโดยง่าย แต่ถ้าท่านไม่ได้ขอความยินยอมแต่แรก ใช้ฐานกฎหมายที่ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมแต่แรก ก็ไม่กระทบนะฮะ ก็ไม่กระทบนะครับ หน้าถัดไปนะครับ พรบข้อมูลข่าวสาร มีมาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับ มีมาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะ จุดอ่อนจุดแข็งเป็นยังไงล่ะนะครับ เรามาดูนะครับ มาตรา ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ คือมาตราที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเชื่อมโยงบูรณาการข้อมูล เขาก็บอกว่านะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลก็ห้ามเปิดเผยนะครับ ห้ามเปิดเผยเว้นแต่ในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือข้อสามหน่วยงานรัฐ นะครับ ที่จะไฮไลท์เลยนะครับ หน่วยงานรัฐที่ทำงานด้านการวางแผนสถิติสำมะโนต่างๆ มีหน้าที่ต้องรักษาข้อมูลข่าวสาร ไม่ให้เปิดเผยนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ต้องรักษาข้อมูลข่าวสารไว้ไม่ให้เปิดเผยต่อไปยังบุคคลอื่น นะครับ เปิดเผยได้นะครับ มีหน่วยงานรัฐที่ต้องการทำการวิเคราะห์ วางแผนทำนโยบายด้านสถิตินะครับ วางแผนนโยบายภาครัฐนะครับ ขอข้อมูลดิบนะครับ จากนะครับ อีกหน่วยงานหนึ่งที่มีข้อมูลส่วนบุคคลเอาไว้นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับ ตามภารกิจนี้ตามพรบปี สี่สิบ ดูนะครับ นั่ง ยี่สิบสี่ ปีแล้ว พรบเขายังใช้ได้เลยนะฮะ ทันสมัยและส่งเสริมเรื่องของการแชร์ Data กัน เพียงแต่ท่านเอาไปแล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลเท่านั้นเองนะครับ หรือหน่วยงานต้นทางก็อาจจะทำการ anonymize ก็คือเอาชื่อออก แต่ยังรู้อยู่ว่าเป็นคนละคนกันนะครับ ตัวอย่างไงนะครับ ลองดู เราจะมาดูในกรณีเชิงปฏิบัติแล้วนะครับ มี สี่ เคส นะครับ มี สี่ เคส ก็คือว่า สอง กรม กรม สอง กรมมาขอข้อมูลกันเนี่ยทำหนังสือมาเนี่ยนะครับ แล้วเราจะจัดการได้ยังไง จะจัดการได้ยังไงนะครับ กรมข้อ สอง กรณีที่สองนะครับ ไม่ใช่การขอข้อมูลหนึ่งต่อหนึ่ง แต่เป็นการขอข้อมูลของกระทรวงเลยนะครับ ก็คือทั้งกระทรวงนะครับทำหนังสือมาผ่านปลัดนะครับ ขอข้อมูลเพื่อจัดทำ Big Data คือรวบรวมข้อมูลทั้งกระทรวง หรือหลายกระทรวงนะครับ เพื่อมาจัดทำเป็น Big Data ก้อนใหญ่ นะครับ เราจะ manage ไง เขาขอมาเราให้ได้หรือไม่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ข้อสามนะครับ มีการทำหนังสือติดต่อมานะครับ บ่อยมากเลยเรื่องการขอข้อมูลเนี่ย จะทำยังไงให้งานเราเนี่ยคล่องตัวรวดเร็วไม่ต้องมา ทำ เอ็ม โอ ยู ไม่ต้องมาทำหนังสือถามถึงหัวหน้าหน่วยงานทุกครั้งให้ทำพิจารณาทุกครั้ง หรือนัดประชุมคณะกรรมการพิจารณาขออนุมัติโอ้มีมติทุกครั้งยุ่งยากมากนะครับ เสียเวลามากทำยังไงมีเทคนิคไหมนะครับ เราจะมาพูดกันในสไลด์นี้คลิปนี้ ข้อสี่เตรียมข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรนะครับ ให้มันเปิดเผยเป็นข้อมูลเปิดได้เลยนะครับ เปิดไปเลยได้คือเปิดกับ Public ได้เลยทำยังไงนะครับ เคสที่หนึ่ง กรมกเนี่ยทำหนังสือมาขอข้อมูลจากกรมขอนะครับ แนะนำเลยขั้นตอนปฏิบัตินะครับ หนึ่ง กรมก ทำหนังสือในเคสที่มันมีเรื่องของ sensitive คือมีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ด้วยนะ สิ่งที่ท่านจะขอนะครับ กรมกทำหนังสือเลยอยากได้ใช่ไหมครับ พร้อมชี้แจงฐานกฎหมายที่ใช้ ลงไปในหนังสือด้วยนะครับ ก็เลือกเอาจากมาตรา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ระบุ ยี่สิบห้า นี่คือขอข้อมูลไม่ทางอ้อมนะครับ ไม่ใช่โดยตรง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก คือข้อมูลที่ ฐานกฎหมายที่ไม่ต้องใช้ความยินยอม ท่านใช้ฐานกฎหมายไหน ท่านวิเคราะห์แล้วเขียนลงไปเลย ในหนังสือที่ขอข้อมูลนะครับ กรมขอพิจารณาว่าตรงภารกิจไหม ถ้าตรงก็ส่งมอบ Data จบ นะฮะ จบเลยนะครับ ข้อขอไข่นะครับ ได้รับหนังสือมาขอข้อมูลทั้งหมดเลยนะฮะ ขอข้อมูลดิบทั้งหมดเพื่อไปทำเป็น Big Data สมมุตินะครับ เคสอย่างนี้เลยนะครับ โดยที่วัตถุประสงค์ก็ไม่ชัดเจนนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องการไปทำอะไร เพียงแต่รู้แต่ว่าจะไปทำ Big Data แล้วก็มีจุดประสงค์แค่คร่าวๆ เราก็เลยไม่รู้ว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็น จะให้มากให้น้อยแค่ไหนนะครับ ดีนะครับ ตัดสินยากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดการละเมิดขึ้น ใครจะรับผิดชอบนะครับ ใครจะรับผิดชอบ ก็ แนวทางนะครับ ตอบไปเลยนะครับ ยินดีให้ข้อมูลนะครับ และหากจะขอทั้งหมดก็จะให้ทั้งหมดได้นะครับ ให้ทั้งหมดได้ถึงแม้ต้องการความความละเอียดที่สุดก็ยินดีที่จะให้นะครับ เราให้ไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้ภาครัฐต้องหยุดชะงัก ถ้าทุกคนคิดว่าไม่ให้ไว้ก่อน จะไม่มีใครเดินไปไหนได้นะครับ จะไม่มีใครเดินไปไหนได้ ให้ไว้ก่อนแล้วยังไงต่อล่ะ แล้วจะป้องกันตัวได้อย่างไรนะครับ ก็คือทำข้อสองนะครับ ในหนังสือตอบนะครับ ที่เขาขอมาเราตอบนะครับ ย่อหน้าสุดท้ายแจ้งให้ปลายทางทราบด้วยว่าคุณท่านนะครับจะต้องดูแลข้อมูลในฐานะ Data Controller ด้วยนะครับ ของข้อมูลที่เอาไปเป็น Big Data ที่ท่านไปรวบรวมนะครับ เพราะฉะนั้น Data Controller จะมี สอง คนแล้วนะฮะ คือคนที่เป็นเจ้าของ Original คือต้นทาง ซึ่งเขาก็ใช้และควบคุมดูแลตามภารกิจเขา กับคนที่มาขอไป ถ้าท่านขอไปสิ่งละเอียดที่สุดนะครับ ท่านก็ต้องเป็น Data Controller ที่ดูแลให้ดีที่สุดด้วยนะครับ และป้องกันไม่ให้ใช้นอกวัตถุประสงค์นะครับ ไม่ผิดฐานกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลและการดูแลก็เป็นหน้าที่ของปลายทางนะครับ เคสสามทำยังไงให้มันคล่องตัวล่ะ จะทำหนังสือไปเรื่อยๆหรือนะครับ มาถามไปเรื่อยๆหรือนะครับ แนวทางนะครับ ก็แนะนำจัดทำสิ่งที่เรียกว่าข้อปฏิบัติในการเผยแพร่ข้อมูลไปเลย เป็นเอกสารหนึ่งแผ่นหนึ่งชุดนะครับ เป็นเอกสารหนึ่งชุดที่บอกว่านะครับ ที่บอกว่าเราจะเปิดเผยข้อมูลอะไรนะครับ ได้นะครับ ให้ผู้ปฏิบัติทำตามได้เลย คือเขียนไปเลยว่า Data ชุดไหนเปิดได้ไม่ได้นะครับ เปิดได้ระดับไหนบ้าง และในแต่ด้านในหนึ่งชุด เขียนไปเลยว่า field ไหนนะครับ ชื่อ field อะไรที่เปิดได้ระดับไหนนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ หลักๆก็มีสักอย่างน้อยที่ simple ที่สุดก็คือ สาม ระดับนะครับ ก็คือใช้งานภายในนะครับ ภายในหน่วยงานนะครับ อันที่สองคือแชร์ให้หน่วยงานอื่นได้ แชร์ภาครัฐอื่นได้นะครับ อันที่สามก็คือเปิดสาธารณะ คือเปิดให้ทุกคนได้เลย ไม่ต้องมีเงื่อนไขนะครับ ให้มาดาวน์โหลดไปได้โดยไม่ต้องทำหนังสือ ไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องมาขออนุญาต อันนี้เรียกว่าเปิดหรือ Open Data นะครับ ข้อมูลเปิด ตัวอย่างทำยังไงล่ะ ข้อปฏิบัติในการเผยแพร่ข้อมูลนะครับ ก็คือนะครับ นี่ขอเอามาจากตัวอย่างจากกรมควบคุมโรค เรื่องของข้อมูลผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งทางสพรได้ไปช่วยดำเนินการให้นะครับ เกิดเป็นเอกสารนี้ขึ้นมานะครับ ในของเคสของกรมควบคุมโรคเขามี ห้า ระดับนะฮะ ห้า ระดับ ระดับที่หนึ่งคือข้อมูลเปิดคือ Open Data นะครับ ไม่มีเงื่อนไขข้อจำกัดเขียนไปเลยแปลว่าอะไร ระดับที่สองแปลว่าอะไร สาม สี่ ห้า แปลว่าอะไร ระดับห้านะครับ ก็คือสูงสุดนะครับ ก็คือว่าจะไม่มีการเผยแพร่นะครับ ให้กับบุคคลอื่นได้นะครับ ข้อมูลที่เปิดเผยได้ระดับที่สี่นะครับ เฉพาะหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยแบ่งไปเลยท่านจะมีกี่ระดับ ไม่ได้บังคับว่าท่านต้องมีห้าระดับ หรือมีสามระดับเหมือนที่พูดผมพูดตอนแรกนะครับ แล้วแต่นะครับ สามระดับผมพูดให้เป็นไอเดีย อันนี้ห้าระดับของของเขาอยากมีห้าของกรมควบคุมโรค พอมีห้าระดับแล้วยังไงต่อนะครับ ระดับที่หนึ่งจะเปิดเผยยังไงล่ะ เขียนลงไปเลยนะครับ เขียนลงไปเลย ระดับที่หนึ่งเปิดยังไงที่เป็น Open Data ประสานกับสพรนะครับ สพรหรือ ดี จี เอ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ยนะครับ เพื่อจะไปเปิดที่ ศูนย์ข้อมูลเปิดภาครัฐนะจบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นใครอยากได้ให้ไปที่ไหนฮะไปดาวน์โหลดได้จากเว็บศูนย์ข้อมูลเปิดภาครัฐนะครับ data dot go dot th นะครับอย่างนี้เป็นต้นระดับที่สองนะครับต้องติดต่อผ่านกองป้องกันการบาดเจ็บของกรมควบคุมโรคนะครับสามกับสี่นะครับเขาก็มอบหมายให้กรมควบคุมโรคเป็นคนดูแลอีกอยู่ดีนะครับ วิธีการระดับสาม สี่ถ้าจะเข้าถึงทำยังไง ทำหนังสือราชการมานะครับเพราะมันเป็นเคสเฉพาะเป็นเรื่องๆนะครับแล้วก็มีแบบคำร้องตามทั้งหมดเห็นไหมครับชัดเจนละเอียดเห็นไหมครับเขียนว่าอย่างนี้ผู้ปฏิบัติเจ้าหน้าที่เราปฏิบัติก็ปฏิบัติตามได้โดยง่ายไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องตั้งคำถามไม่ต้องทำหนังสือ ไม่ต้องขออนุญาตไม่ต้องเรียกประชุมคณะทำงานนะครับตัดสินใจได้เลยตัดสินใจได้เลยโอเคไหมครับ ตัวอย่างนะครับจำแนกยังไงที่บอกว่าระดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่ทำให้ชัดเจนเลยคือ table ทางซ้ายมือสุดทางซ้ายมือสุดก็คือชื่อ field นะครับ field นี้นะครับ ชื่อภาษาไทยคืออะไรลำดับปีที่เสียชีวิตหมายเลขเหตุการณ์ชื่อนามสกุลเห็นไหมครับคำอธิบายมันคืออะไรนะครับนี่เรียกรวมๆว่า data dict คอลัมน์นี้สำคัญก่อนสุดท้ายเนี่ยนี่แหละคือตัวที่ว่า data classification หรือการระดับการเปิดเผย ระดับที่หนึ่งเห็นไหมครับก็คือ open data ระดับที่สี่นะครับเปิดเผยยากหน่อยเพราะเป็นชื่อนามสกุลที่คุณจะต้องขอเป็นครั้งนะครับเห็นไหมครับทุก field นะครับใส่เบอร์เอาไว้ให้หมดกำกับเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติทำได้ง่ายโปรแกรมเขียนขึ้นมาแล้วมาอ่าน field ต่างๆเหล่านี้ก็จะทำตามกฎทำตาม rules ที่เขียนเอาไว้ในนโยบายการเผยแพร่ข้อมูลนะครับ ตัวอย่างนะครับนี่ของกรมควบคุมโรคทั้งหมดนะครับผู้เสียชีวิตเห็นไหมครับมี sensitive เยอะแยะนะครับก็บอกให้ชัดเจนอย่างนี้ไปเลยผู้ปฏิบัติทำงานง่ายนะครับทำงานง่ายเนี่ยทำเป็นเอกสารออกมานะครับทีนี้นะครับอยากจะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล แล้วไม่ละเมิดทำยังไงเปิดให้เป็น Open Data นะครับทำยังไงให้ Open ได้เลยเพื่อที่อะไรเพื่อให้หน่วยงานอื่นประชาชนอื่นองค์กรธุรกิจเอกชนอื่นนำข้อมูลไปวิเคราะห์ไปวางแผนไปทำนวัตกรรม สร้างข้อมูลต่อยอดได้นะครับทำยังไงล่ะนะครับนี่ตัวอย่างดูเลยนะครับตารางที่หนึ่งนี่ผมยกตัวอย่างข้อมูลโควิดมาเลยนะครับที่ sensitive สุดๆไปเลยนะครับชื่อนามสกุลเห็นไหมครับสิบสามหลักรับเชื้อที่ไหนเพศอะไรวันเกิดอาชีพนะครับรู้หมดละเอียดนี่ข้อมูลดิบ นะครับที่เราไปเก็บมาทั้งหมดนะครับทำให้มันนิรนามเสีย นะครับทำให้มันนิรนามเสียเป็นตารางที่สองเห็นไหมครับเป็นรหัสอันใหม่นะครับซึ่งคนอื่นนำไปก็ไม่รู้ว่าเป็นใครละ นะครับขั้นที่หนึ่งทำให้เป็นนิรนามคือไม่มีชื่อซะนะครับขั้นที่สองเห็นไหมครับวันเกิดที่อยู่มันยังละเอียดไปใช่ไหมครับควรจะนำไปใช้วิเคราะห์วางแผนไม่จำเป็นต้องรู้วันเกิดละเอียดไม่จำเป็นต้องรู้ที่อยู่คุณจะไปหาเขาหรือนะครับถ้าไม่จำเป็นเราก็ทำให้หยาบนี่เขาเรียกว่าการทำข้อมูลให้หยาบลงก่อนเอาไปเปิดเป็น Open Data นะครับเหลือแค่ปีเกิดกับเหลือแค่รหัสไปรษณีย์หรืออำเภอ เช่นนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยเอา Table สี่ ตารางที่สี่นั้นนะครับไปทำการเปิดเป็น Open Data นะครับ ซึ่งได้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่สพรคือข้อมูลอุบัติเหตุ ย้อนหลัง สิบ ปีนะครับ เป็นราย record คือรายบุคคลนะครับหนึ่งเคสที่เสียชีวิตก็คือหนึ่ง record ใน database ใน table สิบ ปีมีประมาณ สองแสน record สองแสน คนนะครับ ปีละ สองหมื่น โดยเฉลี่ยนะครับ มีข้อมูลพิกัดตำแหน่งที่เกิดอุบัติเหตุด้วยเพื่อให้ไปวิเคราะห์จุดเสี่ยงจุดอุบัติเหตุได้อย่างแม่นยำถูกต้องนะครับ ก็จะเห็นว่าชัดเจนสรุปนะฮะ อันนี้คือการแปลงที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับ เพศชายหรือหญิงบางครั้งท่านอาจไม่ระบุ หรือยังอยากจะระบุอยู่ก็แล้วแต่เคสที่ท่านจะทำงานนะครับ ถ้าปลายถ้าอยากจะให้เข้าไปใช้ประโยชน์ได้มากก็อาจจะระบุ แล้วก็คิดว่าถ้าไม่ละเมิดนะครับ ก็ระบุได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่ได้ล็อกนะครับ User ลูกค้านะครับ ลงทะเบียนวันเดือนปีอะไร บางทีอยากรู้ใช่ไหมครับ แต่ปลายทางไม่จำเป็นอาจจะบอกแค่เดือนปี เพราะอยากรู้แค่ว่าเป็นลูกค้ามานานแค่ไหนประมาณไหน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากผมมนศักดิ์ ตรงนี้เป็น คิว อาร์ สำหรับ add เป็น friend ได้นะครับ บน Facebook ผมก็จะมีโพสต์ต่างๆนะครับ ที่จะอธิบายและเขียนแชร์ <coughs> สวัสดีครับ ประเด็นต่างๆนะครับ เอาไว้นะครับ ให้พวกเราได้ติดตามได้ดูได้นะครับ ก็เชิญ add เป็น friend มาได้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสพรและ ดี จี เอ ด้วยนะครับ ช่วยเผยแพร่คลิปนี้นะครับ เพื่อให้พวกเราภาครัฐทำงานได้สะดวกรวดเร็วใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ ไม่ติดขัด ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องขาดความมั่นใจอีกต่อไปครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ